ได้ยินแต่เสียงมาหลายนาทีแล้วนะคะ โอเค ติดตั้งขากล้องเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เห็นหน้าด้วยกันแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้านลุงอู๊ดค่ะ อร่อยทุกเมนูแหละมั่นใจ ตอนนี้เราก็สั่งไปก่อนคนละหนึ่งนะคะ อะไรที่เข้ากันดีกับก๋วยเตี๋ยวเรือก็เป็นโอเลี้ยงนี่แหละค่ะ แล้วก็แคบหมูนะคะ มาละจ้ะทยอยเสิร์ฟแล้วค่ะ
อันไหนอันไหนทุกอย่าง ทุกอย่าง อ๋อใครสั่งทุกอย่าง
ของพี่
อ๋อ
<laughs> ขอบ
ทุกอย่างกันเหรอ
อืม นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวเรือหมูเส้นเล็กใส่ทุกอย่างค่ะ ขออนุญาตกินก่อนนะคะ
ทุกอย่าง
เอางั้นก็เหมือนที่บอกไปแล้วนะพี่โย
ไม่เอาพี่หยกกินเหมือนพี่หยกไม่ทุกอย่างพี่หยกกินเหมือนฝนอะ
สอง
พี่หยกกินสด ไปสี่ห้าวันไปรถเอง
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ
อ่ะแล้วบอกอยู่สองวันเอง
ไม่หยุดสองวันแต่สี่วันแน่
อ๋อรวมรวมแล้วสี่วันด้วย
เดินเดินขึ้นข้างบน
ไม่หยุดสองวันแรก
ถ้าโต๊ะเอ่อห้อยขาด้านนี้เต็มนะคะ เดินขึ้นบันได
ต่อนะ
ขึ้นไปข้างบน
ในเตา
แล้วก็เลี้ยวลงไป มีที่นั่งท่าน้ำอีกด้านหนึ่ง
เอาเอาเอาคำเนี่ยแก้ว
เดี๋ยวขอโอเคไปครบแล้วใช่ไหมคะ ยื่นหน้าหน่อยสาวๆ ยื่นยื่นหน้ามาให้ครบ
อ๋อไม่เสนอ
โอเคค่ะ